เอา เออเอาคือจิ้มได้เลย
ร้อน ร้อน
ใช่ให้อีกยี่สิบเก้าคนใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ ยี่สิบเก้าคนใครเอาจิ้มเลยไหมมามิสวยไหม
ถือ
สวยใครแต่งหน้าให้มามิ ใครแต่งหน้าให้มามิ
นี้
ใครแต่งหน้าให้มิ
ดู
ใครแต่งหน้าให้มามิ ชอบชอบไหมคะหรืออยากติดด้วยไหม โปรหนึ่งแถมหนึ่งให้ไวค่ะสิบเก้าคนสุดท้ายนะคะเย้
ย้อน
อะไรลูก
ย้อน
ร้อนอะไร บอก เอฟ ซี แล้วเหลือสิบสี่คน บอกเลยลูก สิบสี่ค่ะเออ เออ เออคืนนี้อยู่ๆจับมือ เอฟ ซี หน้าเวทีอีกไหม ไหนหนูจับมือยังไงหน้าเวที
เจ็ด
โอ้
ต่อไปก็ว่า
เอออยู่ๆชอบกิน